ท่ามกลางการขยายตัวของประชากรมนุษย์และการเติบโตอย่างรวดเร็วในภาคอุตสาหกรรมทำให้มนุษย์เริ่มขยับขยายบุกรุกเปลี่ยนแปลงพื้นที่ป่าเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยแหล่งอาหารและเพื่อใช้ในการเกษตรอุตสาหกรรมส่งผลให้สัตว์ป่าถูกรุกรานถูกล่าเพิ่มมากขึ้นจนกระทบต่อจำนวนประชากรและวิถีชีวิตของสัตว์ป่าอย่างต่อเนื่อง เมื่อมนุษย์และสัตว์ป่าใช้พื้นที่ทับซ้อนกันจึงทำให้เกิดผลกระทบระหว่างคนกับสัตว์ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน ปัญหาการล่าสัตว์ป่ามีพื้นฐานมาจากความต้องการของตลาดเพื่อสนองความต้องการอันไม่รู้จบของมนุษย์มีทั้งทำเพื่อตอบสนองความสนุกของตัวเองล่าเพื่อการบริโภคล่าตามใบสั่งและล่าเพื่อลักลอบส่งออกนอกประเทศซึ่งไม่เพียงส่งผลกระทบต่อการอนุรักษ์ชนิดพันธุ์สัตว์ป่าเท่านั้นแต่ยังเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนอีกด้วย อีกทั้งในปัจจุบันปัญหาอาชญากรรมสัตว์ป่าและตลาดค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมายออนไลน์ยังคงเป็นปัญหาสำคัญที่ยากต่อการตรวจสอบและจับกุม มีสัตว์ป่าจำนวนมากที่ต้องตายในระหว่างการขนส่งหรือกระทั่งตัวที่รอดก็บาดเจ็บจนไม่สามารถปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้การยุติการค้าสัตว์จึงเป็นปัญหาที่จะต้องได้รับการคุ้มครองและอนุรักษ์ให้รอดพ้นจากการคุกคามของมนุษย์ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชดูแลพื้นที่ป่าอนุรักษ์ตามกฎหมายจำนวน เจ็ดสิบสามจุดหกห้า ล้านไร่ ได้มีความพยายามอย่างมุ่งมั่นในการเร่งแก้ปัญหาการล่าสัตว์ป่าเพื่อการค้าจากรายงานการกระทำความผิดกฎหมายเกี่ยวกับคดีสัตว์ป่าที่ผ่านมาพบว่ามีการกระทำความผิดเกี่ยวกับคดีสัตว์ป่าที่เพิ่มขึ้นการค้าสัตว์ป่าจึงเป็นภัยคุกคามระดับชาติที่ต้องแก้ไขโดยเร่งด่วนเพื่อยับยั้งอุปสงค์และอุปทานที่เกี่ยวกับการค้าสัตว์ป่าลงยับยั้งกระบวนการค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมายก่อนจะกลายเป็นภัยคุกคามที่นำไปสู่การสูญพันธุ์ของสัตว์ป่าในอนาคต อีกหนึ่งปัญหาสำคัญในเรื่องผลกระทบที่ประชาชนได้รับจากการที่สัตว์ป่าออกนอกพื้นที่เช่นช้างลิงและกระทิงซึ่งกลายเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญที่กรมอุทยานแห่งชาติได้เร่งดำเนินการแก้ไขเพื่อป้องกันผลกระทบระหว่างคนกับสัตว์ป่าโดยการกำหนดทิศทางการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์ป่ามีการจัดทำแม่บทการอนุรักษ์สัตว์ป่าแห่งชาติขึ้นสำหรับเป็นฐานข้อมูลศึกษาวิจัยสัตว์ป่าและถิ่นที่อาศัยควบคู่ไปกับการพัฒนาบุคลากรผ่านการดำเนินโครงการต่างๆมากมายได้แก่ดำเนินการศึกษาวิจัยพัฒนาและสร้างนวัตกรรมเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการประชากรเสือโคร่งในผืนป่าอนุรักษ์ในผืนป่าแต่ละปีมีการเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็วโดยเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบแปดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตัวจากการสำรวจล่าสุดเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีจำนวนประชากรหนาแน่นมากที่สุดในเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร ห้วยขาแข้ง พบจำนวน หนึ่งร้อยสามถึงหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ตัว รองลงมาคือ อุทยานแห่งชาติทับลาน ปางสีดา จำนวน สิบห้าถึงยี่สิบสาม ตัว นายกรัฐมนตรีได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการอนุรักษ์และจัดการช้าง โดยมีท่านรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน เพื่อแก้ไขปัญหาช้างป่าที่สร้างผลกระทบต่อราษฎรนอกพื้นที่ป่าอนุรักษ์ โดยกำหนดกรอบมาตรการ หก ด้าน ทั้งการปรับปรุงแหล่งน้ำ แหล่งอาหาร ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ การสร้างแนวป้องกัน การช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ การจัดตั้งชุดเฝ้าระวังผลักดันช้างป่า การจัดสร้างสถานที่ดูแลช้างป่าอย่างยั่งยืน และการศึกษาการควบคุมประชากรช้าง และดำเนินการแก้ไขปัญหาลิง โดยการควบคุมประชากรลิงโดยการทำหมัน ซึ่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการดำเนินการทำหมันแล้วกว่า สองหมื่น ตัว ทั้งนี้เมื่อพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผลบังคับ เปิดโอกาสให้ประชาชน และชุมชนที่เกี่ยวข้องได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการสัตว์ป่าที่มากขึ้น โดยกำหนดให้รับฟังความคิดเห็นจากประชาชน ผู้มีส่วนได้เสียในพื้นที่ หรือชุมชนที่เกี่ยวข้องในการกำหนดพื้นที่เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า หรือเขตห้ามล่าสัตว์ป่า รวมทั้งการใช้ประโยชน์จากป่าอย่างยั่งยืน โดยมีคณะกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ซึ่งมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมเป็นประธาน ได้แก่ คณะกรรมการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า ประเทศไทยเป็นผู้ริเริ่มสร้างแนวทางความร่วมมือด้านการบังคับใช้กฎหมายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อต่อต้านอาชญากรรมด้านการค้าสัตว์ป่าระหว่างประเทศ โดยให้ความสำคัญกับการจัดการสัตว์ป่า มุ่งเน้นไปที่การแก้ไขปัญหาการลักลอบค้าสัตว์ป่า การทำลายที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า และการบริโภคเนื้อสัตว์ป่า และได้จัดตั้งเครือข่ายการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับสัตว์ป่า และพืชป่าแห่งภูมิภาคอาเซียน อาเซียนเวน เพื่อประสานความร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิกในการแก้ไขปัญหาการลักลอบค้าสัตว์ป่าที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ โดยจัดตั้งคณะกรรมการเครือข่ายการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับสัตว์ป่าและพืชป่าแห่งประเทศไทย Thailand เวน เพื่อให้การปฏิบัติงานด้านข่าวกรองอาชญากรรมสัตว์ป่าของกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่า และพันธุ์พืชเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล มีการนำเทคโนโลยีและเครื่องมือที่ทันสมัยมาใช้วิเคราะห์ วางแผนสั่งการ และปฏิบัติการได้อย่างรวดเร็ว แม่นยำ เป็นระบบ ครอบคลุมทุกภารกิจที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมสัตว์ป่า ทั้งภายในประเทศ และระหว่างประเทศ ตลอดจนจัดตั้งศูนย์ข่าวกรองอาชญากรรมสัตว์ป่า เป็นหน่วยงานภายในกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่า และพันธุ์พืช ขึ้นตรงกับอธิบดี ทั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของพลตำรวจเอกพัชรวาท วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาด้านการบังคับใช้กฎหมาย เกี่ยวกับการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม โดยมุ่งเน้นไปที่กลุ่มขบวนการลักลอบค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมายภายในประเทศ และบริเวณแนวชายแดน จุดผ่านแดนถาวร จุดผ่านแดนชั่วคราว จุดผ่อนปรน ช่องทางธรรมชาติ ซึ่งอยู่ติดกับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่า และพันธุ์พืช ได้รับนโยบาย พร้อมทั้งกำหนดแนวทางการป้องกันการค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมาย ให้เข้มงวดรัดกุมมากยิ่งขึ้น และดำเนินการอย่างเร่งด่วนต่อไป รวมทั้งได้สั่งการให้เร่งแก้ปัญหาสัตว์ป่า และช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสัตว์ป่าออกนอกพื้นที่ป่าให้ได้อย่างทันท่วงที กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม โดยกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่า และพันธุ์พืช และองค์กรภาคีเครือข่าย จะมุ่งมั่นหยุดยั้งการค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมาย ทั้งในและระหว่างประเทศ ตลอดจนบริหารจัดการให้สัตว์ป่าได้อยู่ในธรรมชาติ ท่ามกลางระบบนิเวศที่สมดุล เพื่อให้สัตว์ป่าได้มีชีวิต และทำหน้าที่ในธรรมชาติ อำนวยประโยชน์ให้ประเทศชาติ และประชาชน สืบไป